ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันเลยนะคะ กับประเด็นร้อนค่ะ กับกรณีดราม่าของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลแล้วก็ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างเฌอเอมนะคะ หลังจากที่เธอไม่สะดวกใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมดูดวงไพ่ยิปซีโดยให้เหตุผลว่านับถือศาสนาคริสต์ค่ะ จากกรณีที่เวทีมิสแกรนด์เปิดกิจกรรมให้ผู้เข้าประกวดดูดวง แต่ว่ามีฉากโต้เดือดนะคะ ระหว่างคุณณวัฒน์กับสาวเฌอเอมผู้เข้าประกวดที่ปฏิเสธไม่ขอดูดวงค่ะ โดยให้เหตุผลเรื่องศาสนา ล่าสุดทางบอสณวัฒน์ก็ได้ชี้แจงนะคะ โดยบอกว่าหาคนที่ทำงานกับกองประกวดได้โดยไม่มีเงื่อนไข ก่อนเข้ากองจะมีเอกสาร ซึ่งเป็นการยอมปฏิบัติทุกกิจกรรม ถ้าเคร่งจริงๆ ก็ไม่ควรจะมาประกวด ยืนยันว่าเคารพทุกศาสนา พร้อมทิ้งท้ายว่าดราม่าครั้งนี้มีผลกับการประกวดแน่นอน ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
จะมาทำงานบริษัทเราใช่ไหมงั้นเราขออนุญาตนำเสนอความคิดของเรา ว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าให้คุณทำแบบนี้หรือให้คนที่นับถือศาสนานี้ต้องทำแบบนี้ถ้าคริสต์เนี่ยดูดวงไม่ได้ผมสนับสนุน ไม่ต้องดูบอกผมตั้งแต่แรกส่งไลน์มาเลยผมยินดีที่จะปฏิบัติถ้าเคร่งจริงๆทุกคนนะครับทุกศาสนาเพราะอยู่ที่นี่มีทั้งมุสลิมพุทธคริสต์ เคร่งจริงๆกิจกรรมการประกวดก็ไม่ควรที่จะมา ผมอยากให้แบบ คนที่เคร่งอ่ะช่วยวิงวอนอย่าให้เขาออกมาประกวดอีกเลยชาตินี้มีผลอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าน้องน้องไม่สามารถร่วม